หลักบ,บ,บิงซูมาแล้วค่ะ <Yeah. S 1> มีครอบครัวศูนย์แมงมุมที่ยึดเอาภูเขานาต่างงูโมะเป็นบ้านครอบครัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยน้องชายคนเล็กพี่ชายพี่สาวพ่อและแม่ค่ะอย่าเพิ่งพากันอิจฉาพ่อแมงมุมกันสละที่มีเมียสวยขนาดนี้ oh. เพราะว่าสมาชิกทั้งหมดของครอบครัวก็ไม่ได้เกิดจากพ่อกับแม่แต่อย่างใดค่ะสมาชิกทุกคนนี้ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน ล้วนแล้วแต่นี้ตายมาจากการถูกคนของกลุ่มพิฆาตอสูรไล่ล่าหมายเอาชีวิตจนมาถึงยังภูเขานาตังงูโมแห่งนี้ค่ะและก็มักจะถูกช่วยเหลือชีวิตจากอสูรเด็กที่มีชื่อว่ารุยค่ะจะมีข้อเสนอแลกเปลี่ยนยื่นมาให้ถ้าหากอยากให้ช่วยเพื่อมีชีวิตต่อก็จงมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะเห็นแบบนี้แล้วใครจะปฏิเสธลงล่ะคะถ้าปฏิเสธแล้วก็มีหวังได้ถูกคนของกลุ่มพิฆาตอสูรรุสกรรมอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อให้ชีวิตรอดร้อยทั้งร้อยก็ได้ตบปากรับคำในข้อเสนอและก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับรุยอสูนน้อยผู้น่ารักคนนี้ค่ะ <Yeah. S 1> รุยถึงเขาจะเป็นเด็กตัวกระปี๊กเดียวแต่เขาก็เป็นถึง12อสูนจันทราเลยค่ะโดยมีข้างแรมที่5เป็นยศติดลูกกระตาเอาไว้เพราะฉะนั้นเขาถึงได้มีพลังสามารถช่วยอสุรหน,นีตายเหล่านี้ได้ค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของครอบครัวนี้ก็มาจากการเก็บเล็กผสมน้อยจากพวกอสูรที่บังเอิญหนีตายมานี่แหละค่ะแต่เดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นนี้ยังไม่หมดพอช่วยเสร็จก็มาถึงขั้นตอนเปลี่ยนหน้าตากันต่อค่ะโดยการดื่มเลือดของรุยเข้าไปคุณก็จะได้รับพลังที่เพิ่มมากขึ้นและหน้าตาที่ละไม้คล้ายคลึงกันแต่อาจจะเจ็บหน่อยนะ <c oughs> พอดูมาถึงจุดจุดนี้แล้วหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าอาสนร,รวมกลุ่มกันได้ด้วยหรอนี่ถึงขั้นเป็นครอบครัวก,กันเลยได้หรอไหนจะเ,เลื่อนให้อาูนตอนอื่นดื่มอีกเจมูสันไม่ว่าอะไรเลยเหรอ จุดจุดนี้ก็มีบอกในเรื่องแค่ว่าลุยเป็นอสูรคนโปรดของมูซันค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบทุกคนก็น่าจะถึงบางอ้อก,กันค่ะว่าทําไมลุยถึงได้เป็นที่เปลอดปลานขนาดที่ว่าได้รับอนุญาตให้ทําเรื่องพวกนี้ได้อสูรหลายตนที่ได้เข้า,ขาครอบครัวนี้ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องของกลุ่มพี่ฆาตอสูรอีกแต่มันก็จะมีเรื่องที่น่าหนักใจยิ่งกว่ารออยู่ค่ะ นี่มันไม่เรียกว่าเอบครัวแล้วนี่มันโรงงานนารกชัดๆเพราะถ้าหากมีอาสูรตนใดที่ทําให้รุยไม่พอใจก็จะโดนทารุณกรรมต่างๆนานาทั้งทรมานพ่อตีแม่รุยตีแม่โดนจับมัดจับขึงให้โดนแดดเผาบ้างอะไรบ้างไปยันตายเลยก็มีค่ะรอบครัวนี้แต่ก่อนก็มีกันอยู่หลายคนเลยค่ะก่อนที่จะมาเหลือ5้าคนแบบนี้ซึ่งเสาหลักมิงซูเดาว,ว่าเกินครึ่งอาจจะตายเพราะรุยเอง ความนารกแตกของครอบครัวนี้คุณแม่คือตัวบ่งบอกได้ดีเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เดิมทีคุณแม่เป็นแค่อสูนเด็กค่ะเธอจึงมักจะร้องไห้ออกมาและก็ไม่ระวังในการคงสภาพหน้าไม่ให้เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมค่ะพอรุยเห็นเธอในสภาพนี้ก็มักจะบอกให้คุณพ่อตีเธออยู่บ่อยๆหรือไม่ก็ลงมือเองค่ะคุณแม่โดนบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็คงอึดอัดฉันไม่ไหวแล้วนะวงเล็บคิดในใจ นได้เอ่ยปากถามไปว่ารุยลูกต้องการอะไรกันแน่ครอบครัวที่รุยว่ามันเป็นแบบไหนซึ่งมันก็เป็นคำถามที่รุยตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีความทรงจําในตอนที่เป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่เลยค่ะครอบครัวในความคิดของรุยมันมีแค่พ่อต้องทําหน้าที่ของพ่อแม่ต้องทําหน้าที่แม่พี่ชายพี่สาวก็มีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทําค่ะและทุกคนจะต้องปกป้องลูกและน้องเล็กอย่างรุยค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่สาหนอหัวแข็งหัวเหลืองและหัวหมูปากขึ้นเขามานั่นแหละค่ะ คุณแม่ที่พยายามรับบทปกป้องลูกก็ยอมตายเพราะความทรมานจากการเล่นบทครอบครัวนี้พี่ชายที่ทําหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีก็ตายคุณพ่อที่เอาแต่พูดเกี่ยวกยุ่งกับครอบครัวของข้าก็ตายเพราะหนุ่มไร้เพื่อนพี่สาวจอมตอแหลก็ตายไปอีกคนจนกระทั่งความตายของรุยมาเยือนค่ะเราก็เลยได้รู้ว่าทําไมพอหลังจากกลายเป็นอสูรเขาถึงได้ยึดติดกับคําว่าครอบครัวขนาดนี้ถึงแม้ว่าความทรงจําในตอนเป็นมนุษย์จะไม่เหลือแล้วก็ ตามทีค่ะ รุยตอนเป็นมนุษย์มีร่างกายที่อ่อนแอมากๆค่ะจนไม่สามารถออกไปเล่นข้างนอกได้วันหนึ่งมูซันได้มาเจอกับรุยตอนที่นอนป่วยอดๆแอดๆเข้าค่ะเสาหลักบิงซูงคิดว่าด,ด้วยเหตุนี้จึงทําให้รุยเป็นคนโปรดของมูซันค่ะเพราะว่ารุยเนี่ยช่างเหมือนกับตัวมูซันตอนเป็นมนุษย์จริงๆค่ะคือมีร่างกายอ่อนแอมากๆสีหน้าเหมือนคนกําลังจะตายให้ได้ยังไงอย่างนั้นค่ะรุยได้รับเลือดจากมูซันให้กลายเป็นอสูนจนร่างกายแข็ง แรงขึ้นมาค่ะพ่อแม่ของเขาที่บังเอิญเข้ามาเห็นลูกที่กําลังสวาปามกินมนุษย์อยู่ก็รับไม่ได้ค่ะในคืนนั้นผู้เป็นพ่อจึงพยายามที่จะฆ่ารุยค่ะซึ่งผู้เป็นแม่ก็เอาแต่ร้องไห้ไม่ทําอะไรรุยในตอนนั้นก็ไม่เข้าใจค่ะว่าพ่อแม่จะพยายามทําแบบนั้นไปเพื่ออะไรลูกแข็งแรงขึ้นก็ควรจะดีใจสิไม่ใช่หันมีดใส่กันแบบนี้ตอนที่ยังเป็นมนุษย์รุยประทับใจเรื่องเรื่องหนึ่งมากๆค่ะที่พ่อยอมตายเพื่อที่จะช่วย ลูกที่กำลังจะจมน้ำมันจึงทำให้ลุยคิดว่าพ่อที่กำลังจะฆ่าตนแบบนี้มันต้องเป็นสายสัมพันธ์ของปลอมอย่างแน่นอนในเมื่อน,นั่นไม่ใช่หน้าที่ของพ่อแม่สุดท้ายลุยก,ก็ฆ่าพวกเขาโดยที่ตัวเองยังไม่เข้าใจอะไรเลยก่อนที่แม่ของลุยจะตายแม่ก็ได้บอกว่าแม่ขอโทษที่มอบร่างกายที่แข็งแรงให้ลูกไม่ได้มันจึงทำให้ลุยฉุกคิดขึ้นมาค่ะในตอนที่ตัวเองโมโหมากๆจนไม่รู้ว่าพ่อกำลังพูดอะไรอยู่ค่ะตอนนั้นพ่อเองก็ พูดว่าจะฆ่าตัวตายตามเพื่อแบกเรื่องที่รุยทาเอาไว้เองรุยในตอนนี้เพิ่งคิดได้ค่ะว่าสายสัมพันธ์ครอบครัวเขาคือคนที่ตัดมันเองค่ะส่งผลให้เขาที่กลายเป็นศูนย์แล้วก็ยังคงโหยหาความรักจากครอบครัวและสายสัมพันธ์ที่อบอุ่นนี้ตลอดเวลาและยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนความทรงจําในตอนที่เป็นมนุษย์ก็ยิ่งเลือนลางและหายไปในที่สุดค่ะจึงทําให้ปัจจุบันลุยก็ยึดติดเอาแต่เล่นพ่อแม่ลูกตามความเข้าใจ แบบผิดๆมาโดยตลอดค่ะถ้าเลือกย้อนกลับไปได้รุยก็คงจะไม่ทําแบบนั้นอีกอย่างแน่นอนค่ะเขาคงไม่ฆ่าพ่อแม่และไม่ต้องมาเล่นบทครอบครัวจาปลอมแบบนี้ไปวันๆทั้งๆที่ครอบครัวคืออะไรตัวเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันและถ้าหากมาเกิดใหม่ขออย่าให้เขากลับมาปเป็นนัสูรอีกเลยและมีครอบครัวที่มอบความรักและความอบอุ่นดังเช่นพ่อแม่ที่เขาได้พลั้งมือฆ่าไปในอดีตด้วยเถอะ